พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
หยุดไม่ได้จริงๆครับกับภารกิจพิชิตความจนของเหล่าเกษตรกรไทยไปไหนไปกันคุณกิตติก็ไม่มีหวั่นไปกันทุกที่รอบนี้มากันที่อุดรธานีมาดูนาข้าวของลุงอุไรที่แกปลูกข้าวเจ้าข้าวเหนียวกว่า14ไร่ที่ก่อนหน้าก็ไม่ได้ดั่งใจแถมเหนื่อยใจไปกับการเป็นหนี้เป็นสินไม่น้อยเลยล่ะครับ
อุไรเกิดเพชร 25 หมู่ 2 บ้านดงคง ตำบลอุ่มจาน อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี
โอ้อันนี้ของเราหรือเปล่า
ครับครับใช่ครับ
นี่ข้าวเราเหรอ
ครับข้าวเหนียวครับข้าวเจ้าฝั่งนี้
ปกติมันสูงอย่างนี้ไหมครับ
ไม่สูงขนาดนี้เพราะใช้ช้างสยามเนี่ยมันสูง
ปกติมันจะไม่สูงขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่สูงขนาดนี้ขนาดเนี้ย
เหรอครับ
ครับ
ทุกครั้งที่ทำมาเหรอครับ
ครับเพราะพอใส่ปุ๋ยเม็ดมันจะขนาดนี้
ครับ
ขนาดนี้ก็ล้มแล้วพอมาใช้ไอ้ช้างเนี่ยช้างสยามเนี่ยมันจะขึ้นมาแข็งแรงขึ้น
เราทำกี่ไร่ครับเดี๋ยวก่อน
มัน14 ไร่อันนี้3
14 ไร่
ไร่ข้างล่างนี่11
ฝั่งนู้นเป็นข้าว
ข้าวเจ้า
เดี๋ยวเป็นข้าวเจ้าฝั่งนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่3
ครับ
ไร่
ครับข้าวเหนียว3 ไร่
ข้าวเจ้านี่11 ไร่
11 ไร่
ใช้ทั้งหมดเลยไหมครับ
ครับ3กระปุกข้าวกันไป
ฉีดครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวจบใช้แค่นี้จบมันไม่ได้ใช้อะไรอีกเลย
มันขึ้นดีกว่าเดิมไหม
ขึ้นดีกว่าเดิม
เหรอ มันออกรวงดีกว่าเดิมไหม
ครับเพราะว่ารวงมันประมาณฟุตหนึ่งแต่ละรวงนะ
แล้วไอ้ตอนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะใช้ช้างสยามเนี่ยครับใช้ปุ๋ยปกติทั่วไปธรรมดา
ครับผม
14 ไร่ใช้ปุ๋ยกี่กระสอบครับ
ไร่ละกระสอบ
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 ก็ 14 กระสอบ
14 กระสอบ
ถูกไหมนอกเหนือจากปุ๋ยกระสอบแล้วใช้อย่างอื่นอีกไหม
ยาฆ่าหญ้ามี
ยาฆ่าหญ้ามียาพวกแมลง
แมลงมี
มีหนอนเพี้ย ต้องใช้
ใช้เราต้องหาอะไรมาฉีดบางยี่ห้อก็ดีบางยี่ห้อไม่ดี
ก็ลองมาตลอดดิ
ลองมาตลอดโอ้ยล้มลุกคลุกคลานอย่างนี้เนี่ยมันจนก็เพราะอย่างนี้เนี่ย
คือลองจนเงินมันไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ถูกไหมเอาพูดกันตรงๆลองจนเงินแทบจะไม่เหลือแล้ว
ครับใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
ไม่ได้ผลจะมากกว่า
พูดไปก็อดช้ำใจไม่ได้จริงๆครับเพราะการลงทุนก็ทำเอาหัวหมุนไม่เว้นแต่ละวันอันนั้นก็ต้องจ่ายอันนี้ก็ต้องกู้ก็ดูเอาเถอะเรื่องเป็นหนี้มีหรือจะเลี่ยงได้
เมื่อก่อนเนี้ยต้นทุนเนี่ยมันสูงนะ
สูงสูงเรา
เป็นหนี้ดิ
เป็นหนี้เราเป็นหนี้อีก 40,000ปีกายเนี่ย
เป็นหนี้เลย โอ้
อย่างสมมติเราไม่มีรถไถนาใช่ป่ะ
ก็ต้องจ้างละ
จ้างเขาไร่นึง700 บาท
ได้ละ700
ไร่ละ
14 ไร่ก็เงินละ 7 4 28โอ้เกือบหมื่นแล้วนะแค่ค่ารถไถค่าอะไรนะ
9,000 กว่า รถเกี่ยวถ้านาปีอย่างนี้ข้าวมันสูงเขาก็เกี่ยวไร่ละ800
โอ้โห ไร่ละ800
ก็เกือบหมื่น
แล้วยังไม่รวมปุ๋ยรวมยาอะไรเลยนะ
ยัง ไม่รวม
ทำนาเป็นหนี้
เป็นนาเป็นหนี้ปีกายเนี่ย
เคยคิดจะเลิกทำไหม
ไม่รู้จะทำอะไรอาชีพ
แต่ก็ต้องทำถูกไหม
แต่ก็ต้องทำ
เราคิดไหมว่าเมื่อไหร่เราจะหมดหนี้
ก็ถ้าไม่ได้ใช้ก็ตัดดอกเข้าไป
แค่ตัดดอกแล้วก็ต้นทุนก็ยังอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่เหมือนเดิม
มันก็ไม่จบสักที
ไม่จบสักที
ไม่พอก็ต้องไปกู้มาทำใหม่เพราะว่าเรากู้มาน่ะไอ้ค่าต้นทุนเนี่ยก็กินหมดแล้วนะ
สะสมไปเรื่อยพอกหางหมู ใช่ใช่
เฮ้อชีวิตเกษตรกรมันก็อย่างนี้นี่แหละครับแต่หนทางยังไม่หมดการปลดหนี้กำลังจะเริ่มขึ้นครับลุงอุไรที่เกือบจะถอดใจดันเปิดมาเจอช่อง 62 ก็เลยได้ลองของดีของใหม่ที่ได้ดั่งใจซะยิ่งกว่าได้อีกครับ
คือมันเพลียมันอ่อนใจ
มันอ่อนใจ
เลยมานั่งดูทีวี
อืม
นั่งไปนั่งมาพอดีเลยไปกดเจอไอ้ช่อง 62
ครับ
เจอคุณจิตติก็เลยคุยกับยายบอกซื้อปุ๋ยคุณจิตติมาใช้ไหมเราลองสักครั้งหนึ่งว่าเดี๋ยวจะไม่ซื้ออีกเลยก็ว่าอย่างนี้
เออ เออเออสุดท้ายอีกแล้ว
สุดท้ายก็เลยซื้อมาใช้นี่แหละ
สุดท้ายอีกแล้ว พอเอามาใช้นี่ใช้ครั้งแรกใช่ไหม
เอามา ใช้ครั้งแรก
ซื้อ
ใช้หนเดียวจบเลย
แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยหลังที่ฉีดเดี๋ยวเนี่ย
ก็นี่แหละครั้งที่10
มันแตกต่างจากเดิมเยอะไหม
โอ้ยเยอะเยอะต้นแข็ง
อืม
เขียวใบตั้ง แล้วก็สูงแล้วทีนี้มันจะขึ้นมา
อ๋อ อืม
อย่างสมมติเราฉีดวันนี้นะ
ครับ
พรุ่งนี้เช้าเรามาเช้าๆนี่น้ำค้างกำลังลงนี่อุ้ยข้าวกูมันสูงนี่มันจะขึ้นมาประมาณ10
เอ้ยเดี๋ยว
เซนเลยนะเอาจริงนะ
ใจเย็นๆ จริงเหรอ
มันจะขึ้นมาประมาณ10 เซนเลยนะ
มันเร็วเกินไปเปล่า
ผมว่าเอ้ยมันเป็นยังไงมันได้ผงชูรสอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ผงชูรสเหมือนเรากินข้าวเนาะ
เรากินข้าว
พอมันได้ผงชูรสนี่มันก็อร่อย
มันอร่อยหรือเปล่าอร่อย
อะไรเงี้ย
ตาเขาชอบนั่งดูทีวีของคุณจิตตินะลองมาใช้ดูเขาก็ดูรีวิวหลายคนเหมือนกันก็เลยว่าเอ้าลองดูนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยเอามาลองดูในเหล็กข้าวก็ว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ถามใช้ปุ๋ยอะไรข้าวดูงามจริงแต่คนเขาทักบ่อยนะปีนี้ข้าวมันงามจริงใครๆมันก็มาเขาก็มายืนดูกันนะเพราะว่าเส้นทางนี้คนมันผ่านเยอะใช่ไหมล่ะใครเขาก็ว่าข้าวแปลงนี้งามตัวนี้ก็คือ3กระปุกนี่ก็1,500ก็โอเคแล้วก็ฉีดไปทั่วก็ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ช่วยได้หน่อยนึงไม่ใช่ว่าไม่ช่วยแต่ก็ลดต้นทุนตัวนั้นลงเยอะแต่โอเคคุณภาพมันใช้ได้
วัน ปีที่งาม เพิ่มมาสัก 10 คุณภาพคือโอเคเลยแหละ
ค่ะ โอเคคุณภาพโอเค
เมื่อก่อนได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้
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 ทำข้าวมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ทำมาทุกปีเลยนี่เดี๋ยวนี้ก็เท่าไหร่65 ปีแล้ว
ค่อนชีวิต
65 ปี
เคยเห็นข้าวเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เคยปีไม่เคย
ที่ผ่านๆมานะครับ1 ไร่ได้เท่าไหร่
มันตัวเฉลี่ยไอ้นี้มัน
ถัวเฉลี่ย
ตัวเฉลี่ย14 ไร่นี่ มันจะได้ข้าวประมาณ4 ตัน
ฮะเดี๋ยวนะ14 ไร่ได้4 ตันเองเหรอ
4 ตัน
ทำมา65 ปีอยู่ระบาประมาณนี้เลย
อยู่ประมาณก็โทษไปทั่วดินบ้างอะไรไม่ดีบ้างอะไรแล้วก็โทษอย่างชาวบ้านก็โทษกันนั่นแหละแต่มาสังเกตนะ
ครับ
ปีนี้ที่ใช้ไอ้ช้างสยามเนี่ย เราก็เลยว่าดินคือไม่เกี่ยว มันอยู่ที่ปุ๋ยใช่
เหมือนที่ลุงบอกเมื่อกี้มันต้องมีผงชูรสหรือเปล่า
มันต้องมีผม
เวลากิน ถูกไหม
<laughs> มันจะอะไรจะอะไร
อันนี้มันไม่ ใช่คนกินไม่ได้ผงชูรสแต่ว่ามันได้ธาตุอาหารมันได้ปุ๋ยหลังจากที่ฉีดไปครั้งเดียวเนี่ยเราอะรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่
จากสิ่งที่เราเห็น
หนูก็ดีใจ ดีใจทีนี้ก็ไปคุยไปคุยกับแฟน บอกผู้ใหญ่ข้าวทำไมมันงาม
ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
ไม่เคยเห็นแบบนี้ทำไมมันขึ้นขนาดเป็นคืบเลยนะแต่แค่คืนเดียว
ครับจากที่ดูที่ทำข้าวมา60 กว่าปีจากที่ดูข้าวณตอนนี้นะ
ครับ
ได้มากกว่าเดิมไหม
มากมากเดี๋ยวปีนี้ผมว่าได้มากได้
ได้มากกว่าเดิม
ครับปีนี้ได้เยอะคิดว่าได้เยอะ
แล้วหลังจากที่เอาช้างสยามมาฉีดเนี่ยได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มไหม
ไม่ถึง3 กระสอบหรอกกระสอบที่3ยังเลย
ลดลงไหม
โอ้ลดใส่2 กระสอบเอง
จากเคยใช้14เหรอ
ใช่
ลดไปเยอะเลยดิ
ก็มันงามแล้วกลัวมันล้ม
พอข้าวมันงามแล้วเราจะไปใส่เยอะทำไม
ไปใส่มันทำไมว่าต้นมันก็ใหญ่แข็งแรงคิดว่ายังไงมันก็ต้องรวงใหญ่
โอ้แต่มันรวงออกแบบออกโค้งเลยเนาะ
นั่นแหละ
น้ำหนักมันได้เหมือนกันนะเนี่ย
ขนาดไอ้ตัวเล็กหลานยังไม่พาเขาบอกว่าโอ้ข้าวหรืออ้อยนี่ปู่เขา <laughs> ข้าวหรืออ้อย
มันเหมือน อ้อยเลยนะ
ข้าวหรืออ้อยวะข้าว
มันอ้อยเลยนะ เห็นวันนี้พอใจไหม
พอใจพอใจ
พอใจไหม
พอใจ
คิดว่าจะใช้ต่อไหม
ใช้ต่อแล้วจะทำนาปังเพิ่มอีกเป็น60 ไร่ปีนี้กะว่าจะโละหนี้เขา
อยากหมดหนี้ก็ได้หมดแน่ครับลุงอุไร ก็แหม ลองเปิดใจมาซักขนาดนี้ เรื่องมีหนี้ก็แค่เรื่องสิวๆขี้ปะติ๋วไปเลยล่ะครับ
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม